เราก็คงจะทำตัวไม่ถูกถูกไหมกลัวอย่างนั้นใช่ไหมสวัสดีค่ะอ้อมรอบโลกค่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังกักตัวอยู่บ้านเนาะอ้อมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการจัดการกับ8ความกลัวที่ทำให้เรายังไม่กล้าออกไปเที่ยวคนเดียว จริงๆแล้วการเที่ยวคนเดียวอ่ะมันก็มีความกังวลหลายๆอย่างเนาะอย่างหลายๆคนก็น่าจะเป็นที่ว่าขนาดเราเที่ยวในประเทศไทยอ่ะเรายังไม่กล้าไปเที่ยวคนเดียวเลยแล้วเราจะไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวได้ยังไง ในที่นี้ไม่ยากถ้าเรารู้สึกว่ามี passion อะไรบางอย่างทำให้เราอยากไปเที่ยวคนเดียว ซึ่งสำหรับอ้อม passion แรกเลยก็คือ เพื่อนไม่ว่าง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ ไม่ไหวแล้วอยากไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าความกลัวอะไรที่เคยเกิดขึ้นกับอ้อมก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวคนเดียวกันค่ะข้อที่1กลัวไม่ปลอดภัยอ้อมขี้กลัวมากๆสำหรับเรื่องนี้กลัว แบบอุ๊ยคนนู้นจะคิดร้ายไหมคนนี้จะคิดร้ายไหมจะโดนขโมยหรือเปล่าอุ๊ยเคยเจอเหตุการณ์ในข่าวแล้ว อันตรายเหลือเกินอ่ะ เคยเป็นใช่ไหมเสพข่าวเยอะเกินจ้ะ หยุดก่อนหยุดความคิดนั้นก่อนวิธีง่ายๆในการที่เราจัดการกับความที่เรากลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะคะเราเช็คข้อมูลให้เยอะๆว่าที่ตรงนั้นน่ะอันตรายมีอะไรบ้างแล้วเราเลี่ยงได้ไหมถ้าเราเลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะอย่างเช่นเราได้ข่าวว่าที่ตรงนี้เมืองนี้มีโจรเยอะเราก็แค่จะต้องสะพายกระเป๋าให้รัดกุมหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเราแยกกระเป๋าไว้ 2-3 ใบอ่ะเพื่อให้ถ้าสมมติเราโดนขโมยใบเนี้ยเราก็ยังมีใบอื่นที่ยังเป็นเงินสำรองอยู่อ่ะจะไปกลัวอะไรถ้าอย่างตอนเที่ยวกลางคืนเนี้ยกลัวคนเมากลัวทะเลาะกันกลัวตีกันอะไรอย่างเงี้ยกลัวโดนลวนลามเราก็แค่ไม่ไปอยู่ในสถานที่ที่นั้นที่เราสามารถเลี่ยงมันได้แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรน่ากลัวนะถ้าเรากำจัดความกลัวตรงนี้ได้แล้วนะคะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปมากยิ่งขึ้นเลยเพราะว่าเป็นความกลัวอันดับแรกๆเลยที่คนส่วนใหญ่กลัวต่อไปข้อที่2เลยค่ะเรากลัวเหงาค่ะ ทุกคนก็เป็นค่ะทุกคนก็เคยเหงา ไปเที่ยวคนเดียวมันเหงาไหม มันก็มีบางเวลาที่รู้สึกว่าเหงานะ ในตอนที่เราไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไร เราก็แค่หาหนังสือไปนั่งอ่าน หาเพลงไปฟัง แค่นั้นก็หายเหงาแล้วไหมอ่ะ หรือถ้าใครเหงากว่านั้นไม่ชอบอ่านหนังสือไม่ชอบฟังเพลง เราก็หาเพื่อนใหม่ไง หลายๆคนก็กลัว คือจะบอกว่าตัวเอง เข้าสังคมไม่เก่ง เริ่มต้นคุยไม่เก่ง คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง กลัวเขาจะล้อเราว่าเราพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเรื่องเนี้ย ถ้าหลายๆคนที่รู้จักอ้อมจริงๆอ่ะ คืออ้อมจะเป็นคนที่แรกๆไม่ได้เข้าหาก่อน แล้วหน้าเป็นคนหน้าดุอ่ะ ก็จะไม่ค่อยมีใครเข้าหาก่อนด้วย ตอนที่อ้อมไปเที่ยวอ้อมรู้สึกว่าการหาเพื่อนใหม่ไม่ใช่ปัญหานะ ในช่วงแวบแรกอ่ะ เราจะคิดในหัวว่า คุยดีไหม หรือไม่คุยดี เอ๊ะ หรือคุยดี เอ๊ะ ไม่คุยดีกว่า <laughs> คิดอยู่ไงอยู่สักพักใหญ่แล้วสุดท้ายก็พุ่งเข้าไปหาเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่อ้อมเข้าไปหาเนี่ยจะเป็นคนไทย มองสรรหาคนไทยไว้ก่อนเลยได้ยินเสียงภาษาไทยปุ๊บ ควับ คนไทย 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 อ้อมได้เพื่อนคนไทยกลับมาแทบจะ ทุกทริปเลยก็ว่าได้ที่ไปคนเดียว จริงๆ อาศัยว่าประโยคแรกเลยถามคนไทยใช่ไหมคะ แค่นั้นเองค่ะ คนไทยเหมือนกันเข้ากันง่าย ทั้งๆที่เราอยู่ประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยจะคุยกันปะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ส่วนเพื่อนชาวต่างชาติเหรอ จริงๆเขาก็ไม่มายเท่าไหร่นะ ตอนนั้นอ้อมไปเที่ยว สิงคโปร์ แล้วไป Universal คือด้วยความที่เราไปคนเดียวแล้วเราจะขึ้นรถไฟเหาะ เราก็ต้องนั่งข้างๆกับเพื่อนใหม่ใช่ไหม แล้วตอนนั้นอะรอนานมากกว่าจะได้ขึ้น ก็คือต่อคิวที่เป็นคู่นานมากกว่าจะได้ขึ้น แล้วก็ชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยอะคือด้วยความคิดแรกแป๊บๆคำถามเดียวเริ่มแค่ประโยคเดียวเท่านั้นแหละ มันจะต่อได้ยาวเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อไปข้อ3เลย กลัวหลงค่ะ อ้อมอะตัวหลงทางเลยรู้ปะ แล้วก็กลัวมากๆเวลาหลงในต่างประเทศ เพราะว่าถ้าอย่างหลงในประเทศไทยอะเรายังถามคนไทยรู้เรื่องอะแต่ถ้าหลงในต่างแดนแล้วเนี่ย เราก็คงจะทำตัวไม่ถูก ถูกไหม กลัวอย่างนั้นใช่ไหม อ้อมจะเล่าให้ฟังว่าอ้อมอะเคยหลงเว้ย ด้วยความที่ตอนนั้นอะดู GPS ยังงงๆอยู่เลย เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินไปเดินมาก็ยังไม่เจอทางที่จะต้องไป อยู่เป็นชั่วโมงอะก็เลยตัดสินใจว่าเดินไปเลย เดี๋ยวก็ถูกทางเอง มันยังไม่มืด ไม่ต้องกลัว ต่อให้มันมืดแล้วก็ไม่ต้องกลัว เอาจริงๆว่าคนต่างชาติเขาก็มีน้ำใจกับนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ต่อให้เขาพูดภาษาเราไม่ได้อะเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ อย่างตอนนั้นอ้อมไปประเทศเกาหลี แล้วไปเที่ยว อันยางอาร์ตพาร์คอ้อมกำลังหาทางไปวัดอันยางอยู่ แล้วหายังไงยังไงก็หาไม่เจอ จนไม่ได้แหละเข้าใจความที่อยู่ในป่าเงียบๆแบบเงียบมาก ได้ยินเสียงจิ้งหรีด แล้วตอนนั้นอยู่คนเดียว หันไปซ้ายขวาหน้าหลังเป็นป่าไปหมดเลย นั่นแหละค่ะ สักพักมีคุณตาเดินผ่านมา ไม่ไหวแล้ว กลัวมากๆ กลัวจะหาทางกลับไม่ถูก เลยเดินไปหาคุณตา แล้วบอกคุณตาว่า ตรงนี้ไปตรงไหนคะ เป็นภาษาอังกฤษ แต่คุณลุงพูดอังกฤษไม่ได้ค่ะ ได้แต่เกาหลีทั้งนั้นเลย ภาษามือค่ะ ภาษามือและการแสดงออกทางหน้าตา อันนี้อันยาง วัดอันยาง ไปทางไหน งง ไปทางไหน ใช้แค่นี้แหละ แล้วคุณตาแกก็พาเดินไปที่วัดอันยางเลย ตอนนั้นคือรู้สึกว่า อุ๊ย คุณตาใจดีมากๆ แม้จะคุยกันไม่รู้เรื่อง หรืออีกอย่างทางแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งเลย ถ้าสมมติว่าเราดูแผนที่ใน Google เป็นแล้วใช่ไหม เราโหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้เผื่อ เราพกแผนที่ในกระดาษไว้สำรอง ตรงนั้นล่ะค่ะ จะเป็นตัวช่วยกันหลงให้เราได้ด้วย แต่อ้อมว่าจริงๆการหลงทางก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการไปเที่ยวเนาะ เราอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆที่เราไม่คาดคิดก็ได้ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ กลัวสื่อสารกับคนท้องถิ่นไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้เลยเป็นตัวอย่างได้กับคนเกาหลี ถ้าเราพูดภาษาเขาไม่ได้ แล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องทำยังไงอะ เราก็ใช้ภาษามือสิคะ หรือง่ายๆเลย เดี๋ยวนี้แอปมีเยอะมาก แอปที่อ้อมใช้เป็นประจำเลยคือ Google Translate ค่ะ แปลค่ะ แปลไปเลย เดี๋ยวเขาก็รู้เรื่องเอง อย่างตอนนั้นอ้อมไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วอ้อมจะไปหาสเปรย์ฉีดเท้า สเปรย์ดับกลิ่นเท้า แล้วอ้อมคุยกับหมอยังไงก็พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ อ้อมใช้วิธีพิมพ์ใน Google ว่าสเปรย์ระงับกลิ่นเท้า ไม่ได้แปลเป็นประโยคยาวเลยนะ แปลเป็นคำศัพท์เท่านั้นเอง ต่อไปข้อที่ 5 กันแล้ว ข้อที่ 5 เลยที่กลัวไม่แพ้กันเลยค่ะ กลัวผี อ้อมก็เป็น ยิ่งถ้าไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง วิธีการแก้อ้อมเลือกการไปนอนโฮสเทลให้มีเพื่อนนอนด้วย หรือถ้าเราไม่ชอบที่จะนอนโฮสเทลนอนไม่ชอบนอนรวมกับคนอื่นอย่างเงี้ย เปิดไฟนอนไปเลย อย่างตอนที่อ้อมไปเกาหลีอ้อมไม่ได้พักโฮสเทลเลย อ้อมเปิดไฟนอนค่ะ เรื่องจริงเปิดไฟนอนทุกคืน ถ้าเปิดไฟแล้วนอนไม่หลับ ที่ปิดตาแบบอย่างเงี้ยใช้ได้ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 คือกลัวที่จะต้องตัดสินใจคนเดียว การไปเที่ยวคนเดียวอะถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเราอยากจะไปเที่ยวไหนอะเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองคนเดียวอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นจะบอกวิธีแก้เลยก็ไม่ได้ บอกได้คำเดียวว่า ลองไปดู แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อ 7 กลัวโดนโกงค่ะ เราคงได้ยินข่าวในหลายๆประเทศเลยนะ โดนโกงค่าแท็กซี่บ้าง โดนโกงค่าราคาซื้อของบ้าง หลายๆอย่าง อันเนี้ยอ้อมรู้สึกว่ามันเป็นสีสัน ดูอย่างประเทศไทยเราสิ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาประเทศเราอ่ะ เขาก็โดนโกงราคากันทั้งนั้นแหละ เป็นเรื่องปกติ สำหรับใครที่ไม่อยากโดนโกงราคานะคะ ในรีวิวมีข้อมูลให้เยอะมากเลยนะว่า ของประมาณนี้ต้องราคาประมาณเท่าไหร่ อย่างตอนอ้อมไปบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย จะมีแท็กซี่เยอะมากในการขอเหมาราคาแท็กซี่ เพราะว่าที่บาหลีไม่มีแท็กซี่มิเตอร์โชว์ว่าราคาค่าโดยสารเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกราคากันเยอะมาก อ้อมเลยใช้วิธีคำนวณจาก Grab ก่อน แล้วค่อยต่อรองราคากับเขาอีกที อยู่ที่ว่าถ้าเราไม่โอนเราก็เดินหนี แล้วก็เรียก Grab แค่นั้นเองเราเช็คมาไว้ก่อน เราเช็คก่อนอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรใช้จ่ายยังไง แค่นี้ก็โดนโกงน้อยที่สุดแล้วค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อ 8 แล้ว เรามาถึงข้อสุดท้ายกันได้ยังไงเนี่ย ข้อ 8 นะคะ ก็คือกลัวไม่มีรูปถ่าย ตอนอ้อมไปเที่ยวแรกๆอะไม่มีรูปจริงๆ ไม่มีรูปเลยนอกจากรูปเซลฟี่ ไม่สามารถถ่ายเองได้จริงๆอะก็เลยศึกษาวิธีการถ่ายรูป แล้วก็ดูข้อมูลรูปว่าเราอยากได้รูปแบบไหนออกมา จากนั้นพกขาตั้งกล้อง หนักไปใช่ไหมขาตั้งกล้องสูงๆอะพกขาตั้งกล้องแบบหนวดปลาหมึกอะแป๊บหนึ่ง นี่ ขาตั้งกล้องแบบหนวดปลาหมึกกึ๊กกึ๊กกึ๊กขาตั้งกล้องนี้นะคะ คือมันก็พกง่าย อันแค่นี้เองหนึ่งแหละ เข้าใจแหละ มันไม่สามารถตั้งกล้องแบบที่ขาตั้งกล้องสูงๆได้ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยในการถ่ายรูปได้ระดับหนึ่ง จริงๆ อ้อมได้รูปมาเยอะเหมือนกันนะ เอาขาตั้งกล้องนี้ไปวางไว้กับพื้นแล้วก็ถ่ายแหงนขึ้นมา เอาไปล็อกกับต้นไม้อะแล้วก็ถ่ายรูป มันก็ได้รูปมาเยอะเหมือนกันนะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ขอให้คนแปลกหน้าถ่ายให้ค่ะ คือเข้าใจไหม เรา เราไม่ต้องเกรงใจเขามากก็ได้อะคือถ้ามีคนมาขอเราให้ถ่ายรูปให้เราจะถ่ายให้ไหม เราก็ถ่ายให้ถูกไหม เขาก็คิดเหมือนกับเราแบบนั้นแหละ เอาละก็หมดแล้วการจัดการความกลัวทั้ง 8 ข้อ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มคลายกังวลกับการไปเที่ยวคนเดียวแล้วเนาะ ถ้าใครคิดว่าอยากเริ่มเที่ยวคนเดียวแล้ว กดไลค์กด Subscribe แล้วลองตามอ้อมไปเที่ยวกันนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย